เช้านี้กินข้าวมันไก่ฮะนะข้าวต้มไม่ขายเลยต้องกินข้าวมันไก่นะ เนี่ย ราดน้ำแบบนี้
สามปีเลยเหรอ
เห็นไหมฮะน่ากินมากๆห้าสิบบาทเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะเนี่ย มากินข้าวมันไก่กับน้าเล็ก แซ่บๆกัน กินข้าวมันไก่ ก็อร่อยนะ เยอะไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า มีน้ำซุปให้สดร้อนๆชื่นใจเหมือนกัน มีขิงเพิ่มความเผ็ดร้อนสักหน่อย เนี่ย คำ ใหญ่ๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็พา มาชิม ข้าวมันไก่ เช้าห้าสิบบาทหรือว่าอิ่มอร่อยเลยแต่คงกินไม่หมดหรอก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ